เครื่องมือนี้เฉียดภูมิใจนำเสนอ เครื่องเผาผี พอเรามีเครื่องนี้แล้วนะอาจารย์ก็ไม่ต้องรอฟ้าผ่าเราก็สามารถเผาผีส่งวิญญาณร้ายได้เอง
มึงไม่ต้องมาโม้มากหรอก ปืนที่กูให้มึงทำมาเสร็จยัง
ดูด้วยใครระดับเฉียดแล้ว
อาจารย์
อะไร มึงจะเรียกกูทำไมฮะ
อาจารย์พร้อมเปล่า
มึงไม่ต้องโม้มาก มึงซัดกูมาให้ตรงๆเลย
หู เฮ้ยอาจารย์เป็นไรวะ
ไม่ต้องแปลกใจพี่ บี ซี ซี Double Action กระแสไฟฟ้าแรงสูงสามารถล้มช้างตายได้ทั้งตัว จะวิ่งสู่เป้าหมายได้ในเวลา ศูนย์จุดสอง วินาที ดอกเดียวเท่านั้น จอด
เฮ้ย ปืนปราบผีพ่อมึงเอาไฟฟ้าช็อตเงี้ยเหรออาจารย์
นี่กูเป็นอะไรไปวะเนี่ย
เออ เอออาจารย์ฝันร้ายครับ
นี่ อาจารย์ไม่เป็นไรแน่นะ
ตาซ้ายกระตุกกระตุก วันนี้ดวงดีแน่เลย อ่ะ นี่ยังไม่ไปเก็บของกันอีกเหรอ
เออแต่ว่าอาจารย์ไม่เป็นไรแน่นะ
เฮ้ยกูบอกไม่เป็นไรไงต้องให้กูลุกขึ้นไปเตะก่อนใช่ไหม
เออแป๊บเดียวแป๊บเดียวไปเก็บแล้วเนี่ย
เออไปเว้ยเว้ยเว้ยเฉียดไปไปเก็บของไปไป
พวกมึงถึงจะไปเก็บของกันเนี่ย